ต้องดูประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้า อานนท์มีตัวตัวเลย พระปุณณเทศกำลังมันพระพุทธเจ้าปานนท์ เทศนาไปถึงตอนมันเนี่ยไปกันเถอะ อานนท์ลงไป ทีนี้คืนนั้นเป็นไฟมันสาออกพรรษาหนาวด้วยครับ ทีนี้ไปถึงเทศยังไม่หยุด ทีนี้ อานนท์ก็เตรียมแย้มประตูแย้มก็บนแต่เลยครับเพราะทุกคนต้องขึ้นมาเคารพพระพุทธ พระศาสดาเลยต้องยืนอยู่ตรงนั้น อยู่ที่บันได อานนท์อยู่บันไดล่างพระพุทธเจ้านั้นในบท ไม่ได้ พระเจ้ายืนนะครับ ยังไม่ได้ใส่รองเท้ารองตีนนะครับ ทีนี้เบียดจะรู้จักที่ไหน ว่าพระพุทธเจ้าเคารพธรรมนั่นทีนี้ผ่านไปสามทุ่มสี่ทุ่มปฐมยามหมดน้ำค้างลงหนักของมันไม่หนักเปล่าเลยครับมันมีสายยางลงมาเลยรู้จักว่าตรงเมืองไทยมันไม่มี โอ้อานนท์แย่แล้ว แย่แล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวศาสดาผู้เจริญวันนี้ดึกนะปฐมยามสิ้นแล้ว เนี่ย กับพักเถอะ จะได้ปิดประตูหน้าต่างจะได้ อานนท์เทศนายังไม่จบนะตถาคตเจ้าเคารพธรรมโดนนั้นนี้เสียงได้ ยืน พระพุทธเจ้าท่านแน่พระเจ้าท่านแบบนี้นาเลปะนะเข้าฌานเตโชกสิไม่หนาวเดี๋ยวว่าอานนท์ เล่นนะ ที่เล่นบัดมัดทิมยามผ่านไปตีหนึ่งตีสองแล้วครับไม่หิมะลงมาปูเป็นสายลมก็แรงเข้าแรงเข้าเนี่ยเขามามาทาประตูข้างฝาด้วยอยู่ข้างในไม่เป็นไรเลยแต่เวลา ที่มัน พระดาผู้เจริญมานี้พระองค์เป็นสุขุมารชาตินะผิวละเอียดอ่อนหนาวมากนะ เทศนายังไม่จบนะนนท์นะ พระถาคตเจ้าเคารพธรรม ไม่ต้องชาร์จต่อไปอีกโอ้ยตอนนี้แย่แล้ว ไปทั้งตีสี่ครับปัจฉิมยามท้องฟ้าเริ่มมีท้องฟ้าเริ่มหนุน เปลี่ยนสีหน้าประกายสุดเริ่มขึ้น เทศนาจบนะมันจบเท่านั้นนะ ทำประตูไป พอทำประตูปั๊บพระพุทธนาต้องเลิกเตรียมลงมาเนี่ย อาจอาตนานี้พิจารณาไม่มีใครแตะครับโดยเฉพาะ พระศาสนาได้ต้องเป็นประจำนั่ง มีพุทธบริษัททั้งพระทั้งโยมถวายบังคมเสร็จ เมื่อปุณณะมแม่พระองค์ไม่ทราบว่าพระศาสดามาฟังธรรม ไม่ให้กันจบแต่ตอน ดูที่ทางคนเจ้าเคารพธรรมตั้งแต่ปฐมยามถึงปัจฉิมยามยืนนะครับไม่ได้นั่งด้วยเมีย แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักว่าโอ้ของสูงของต่ำอะไรเลยครับ อยู่ที่ระเบียบที่เจ้า ในพระธาตุพระพุทธแท้อะไรองค์เกิดปาฏิหาริย์เนี่ย จะเข้าไปเหยียบย่ำที่เราโอ้มันไม่รู้จริง ที่หลวงปู่ชามาที่บรรลุธรรมได้ของหลวงปู่มัน แต่ประตูวัดเห็นตับ นี่ ต่างจากสาขาเยอะนะ มองเห็นมองเห็นจิตก็คือตัณหาเลื่อมใส นี่ก็ภาวนาไปเรื่อยๆเพราะเรารู้อยู่แล้วหลวงปู่มั่นรู้นะจิตเราไม่คิดบ้องบ้องเดี๋ยวก็เสร็จ นี่ก้าวไปเราไม่แม้ระวังนี่เนี่ย มีพุทธคุณธรรมคุณสังคุณแจ๋วเนี่ยจิตมันก็ไม่ออกนอกนิวรณ์ธรรมมันไม่ครอบงำยิ่งใกล้ยิ่งใกล้ครับโอ้หันมาดูพระตัวองค์เบนรู้เรื่องทำความเพียรกันโอ้เดี๋ยวนี้พระเจ้าหน้าที่รอรับ เนี่ยสุดท้าย ถามว่าหลวงปู่มั่นอยู่ไหมครูบาอาจารย์ใหญ่อยู่ครับแต่เวลานี้โอกาสพบแล้วขณะนี้ไม่ได้ก็ท่านทรงกลมเพราะนั้น ไม่โล เนี่ยขอพัก แต่หลวงปู่มั่นมาเองได้เลยครับ เออพระอาจารย์มาแล้วผมคอยอยู่นะ เดินมานี่มานิกายทำยึดก็หมดเลยครับแต่ถ้าท่านไม่มาเรื่อยแล้ว ค้างไปค้างมาแล้วยิงตอนรับไม่ถูกเรื่องมายิงแย่นะ นี่คนอยากควายไงนี่ครับ นี่ท่านมาตรงนี้ควายมันก็ไม่มีแล้ว นี่ประธานโอวาทเห็นเมื่อมีสติมีการปล่อยรู้ต้องการรู้จิตเมื่อพวกสมุติ เพราะท่านกันเบาๆแค่นั้นบรรลุครับ เมื่อจิตมันไม่ห่างจากธรรมจากศีลจากธรรม นี่เราไม่รู้เรื่อง ความเคารพก็ไม่มี ภูมิจิตเรามันต่ำมากเห็นท่านต่ำเป็นของเล่นเลย นี่จิตต่ำภูมิธรรมที่ฐานที่รองรับมันไม่ แล้วเอาสิทธิที่ไหนมันไม่มี เศรษฐีทั้งหลายบ้าน เฮ้ยหนูเฮ้ยพระมาเร็วมาเร็วเร็วใส่ใจท่านจะจะไป โอ้จิตอย่างนี้ เมื่อไรจะบรรลุนะ ไม่มีสิทธิ สิทธิมันไม่มี อ่าตอนสายมาให้คนเห่าบางอะไร พระท่านต้องอธิบายละเอียดเอาต้องหยุดไม่หยุดเขาตกนรกครับแต่เขาหยุดเขาก็ลงมาต่ำลงมาอีกบอก มันเสียอย่างนี้ โอ้เขาจะเอาสิทธิอะไร คือหยุดขึ้นหยุดระลึกมาเพื่อไม่ให้เขาตกนรกแค่นั้นเองแต่โอกาสที่เขาจะได้เขาไม่มีสิทธิ เมื่อทำกรรมตามขนาดนั้นเลย ดูพระพุทธเจ้ายืนนะครับตั้งแต่ปฐมยามไล่ไปถึง ท่านเคารพธรรมหมดนะ เนี่ยไม่รู้จักว่าจิตเคารพเป็นไงจิตไม่เอาไหนไม่รู้จักจิต ภาวนาไม่เห็นจิตได้ ดูกับผัวกับเมียออกลูกตั้งฝูงอย่างไม่เคยรู้เลยว่าเออพระธรรมอยู่ที่ไหน รอจนกระทั่ง นะ โอ้ มันหมด ไม่ต้องดูคนแก่ๆแล้วลนมาสิทธิมันไม่มี เนี่ยผลไม้ ในเวลานี้มันทุเรียนหมด ในเดี๋ยวนี้เขาพยายามแปลงพันธุ์เมื่อเช้าเห็นมะม่วงถูกจุดเจอตั้งประจาน แต่หลวงพ่อไม่ถูกกับเรื่องเปรี้ยว ที่เขามาขายเขาเอามาซอยใส่น้ำปลา แต่เวลานี้มันไม่ทำเป็นของจริง พยายามดัดแปลงพันธุ์ให้ออกนอกฤดูกาล ที่ถ้าเป็นของโบราณเนี่ยพอหมดฤดูแล้วมันไม่มีสิทธิใส่น้ำไม่ปุ๋ยงานก็เกิดอย่างนี้ หมด ธรรมะเหมือนกัน มันหมด ทีนี้ตั้งใจสวดตั้งใจภาวนาไว้ตั้งจิตตั้งปัญญาเอาไว้อธิษฐานไว้สวดเอาไว้ เพาะเชื่อไว้ชาติหน้าจะได้ไม่ได้สายตกค้าง ทีนี้ไม่เอา ไม่ไฟรู้ไม่ต้องไม่สะสมตัวนี้ถ้าหน้ามันก็ไม่รู้เองหมดท่า ทำไว้ ต้องปล่อยไป ไม่ต้องทิ้งไป หมดสภาพ ไม่รู้สึกปวด มีเด็กที่เขาไม่ว่าจะหนาวไฟรู้ไม่เลี้ยวจากกุมารเขามองเห็นเขาให้ศีลให้พรอยู่จนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองมองเอ๊ะ แค่นี้สะดุดเนี่ยยายยังแขนมีว่างมันมีอายุยืนเหมือนยาย เอ๊ะเดี๋ยว ยายนางตุ๊กตานี่ต้องเหมือนยายอย่างนี้เลยถือดอกไฟ เออถึงวันนั้นเนี่ยเขาต้องปิด เท่านั้นมองเห็นตลอดสาย เลยเนี่ยแข็งแรงหนุ่มสารพัดแต่วันนั้น ที่หลวงตาตกปะ ยังต้องแย่วันนั้นเหตุตาตั้งแต่เด็กยังแข็งแรงเดินฝอเลยนั่น แต่จังหวะนั้น ถ้าท่านยังขี้เกียจเฮ็ดขี้เกียจเรียนอะไรมานั้น โอ้ วันเตือนอ่านใน บุพสิทานพ่อแม่ที่ปานาญาติมิตรสหายเพิ่นก็บ่มีแล้ว วันนี้ท่านสู่ทั้งหลายไม่เยียวยากันเอง จะ ในวันนั้นถึงจะรู้ผลกรรมที่เราพอรอเคาะมาลาลองดูสิ อยู่ไหนกรรมอยู่ไหน เฮ้ยยาย ทำไมหมอมันไม่มาเลย ทำไมนั่งที่บ้าน พระโจองค์เจ้าเนน โอ้ ใครเฮ็ดไร โอ้ มันเป็นน้ำมัน นี่นะยังยังมีลมหายใจอยู่ตอนสิ้นลมเนี่ยถึงจะรู้ เคลียร์ดูดิผลงาน ผลกุศลที่เราเคลียร์ไว้ มันจะมองเห็นภายในเพราะจิตเราจับมรรคผลไม่ได้ มันก็ไปจับในเบื้องหลังถอยหลังไป เออเพราะเราขี้เกียจฟังเทศขี้เกียจฟังธรรมเพราะเราฟังบ่ฮู้เราบ่เห็น มันจะลงไปในเทปมนี้ครับ แล้วส่วนร่างกายหัวใจมันก็ลีลงเนี่ยลงแล้วว่าเบสไปไหน โอ้ไปไหน ไม่ เนี่ยเราเฮ็ดเองทั้งนั้น พระศรีอริท่านเจ็ดขวบ แต่ว่าท่านเป็น อธิปาฏิหาริย์ พระศรีอริถูกหมักในท้องเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเจ็ดวัน พระสารีบุตรเลยถามเจอนี่ท่านไปกองน้ำกองน้ำถวายพระวันนั้นแม่ทำบุญ พระสารีบุตรเลยเจอผ่านถาม อยู่ในพันเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นไงโอ้ยทุกข์มาก อุปชายะทุกข์มากพระเจ้าบุตรไม่สมควรสมควร แม่ฟังเลยเอ๊ะลูกพูดอะไร เด็กคลอดมาวันวันนี้มันคุยกับธรรมเสนาบดีเนี่ย ฟังไม่ทันตัวหา แต่เขาก็ไม่เค็งสังเกตไหมพระโสดาบันไม่เค็ง ฟังเสียงโลกคุยน่าตื่นเต้นเห็นเขาฟังไม่ทันตัวหาจัดอาหารเนี่ย ท่านทำเสนาบดีลูกลูกดิฉันคุยเรื่องอะไร เพราะเราถามมันสีดีจะอยู่ในครรภ์เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นไงมั่งโอ้ยทุกข์มาก เราก็เลยบอกว่าเออแล้วสีดีเจ้าบรรพชาไม่สมควรสมควรจะโอ้ เดี๋ยวเย็นนี้เช้านี้ฉลองแล้วเย็นนี้เอาไปส่งที่วัด เห็นไหม แล้ววิชาจะเอาโหสุกนามคนแก้เดียนโสดาบัน แก้ที่สองเลยในสเกตาทางนี้คนที่สามแม่นามเอาคนผมหมดนามราชอาราน มีเขาตั้งใจจริงๆแต่เราไปเคาะเวลาสิริมาฟังเทศเนี่ยโอ้ย เนี่ย ต้องเคาะไหม แค่ทักถามแค่นั้นนะปุจฉาแค่นั้น ในบัณฑิตตอบนั้น อ่ามาแล้ว